ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ลูกจ้างยื่นคำร้องครเจ็ดด้วยตนเองจำนวน สิบแปด ราย ได้แก่เรื่อง ค่าจ้าง ค่าล่วงเวลาในการทำงาน ค่าทำงานในวันหยุด ค่าล่วงเวลาในวันหยุด ค่าชดเชย ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า ค่าจ้างในวันลาป่วย และเงินประกัน ช่วยเหลือลูกจ้างที่ยื่นคำร้องและมีนายจ้างจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างจำนวน สิบหก ราย รวมสิทธิประโยชน์ เจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดบาทห้าสิบหกสตางค์ ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานเข้ามาปรึกษาด้วยตนเองจำนวน สามสิบสาม ราย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายแรงงานทางโทรศัพท์จำนวน ห้าสิบเจ็ด รายค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า จัดพิธีมอบรางวัลแก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการ ด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสุนียิ้มย่อง ผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดี และมีความรับผิดชอบต่อสังคมในเขตพื้นที่ โดยสถานประกอบกิจการที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้รับรางวัลจำนวน สี่ รางวัลคือ หนึ่ง ประกาศเกียรติคุณคณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานติดต่อกัน สี่ ปี สอง สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน สาม สถานประกอบกิจการต้นแบบ ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และสถานประกอบกิจการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานแรงงานไทย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ดำเนินการติดคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ณ สำนักงานใหญ่ของบริษัทเคดูต้าประเทศไทยจำกัดค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พนักงานตรวจความปลอดภัยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ร่วมตรวจบูรณาการกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม สำนักอนามัย สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง สำนักการโยธากรุงเทพมหานคร และสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ สิบ เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า ในแคมป์คนงานก่อสร้างจำนวน หนึ่ง แห่ง ได้แก่ แคมป์บริษัท ยี่สิบเจ็ด วิศวกรรม จำกัด และไซต์โครงการก่อสร้างจำนวน สอง แห่งได้แก่ โครงการก่อสร้างคอนโดมิเนียมไลฟ์ลาดพร้าวสเตชั่น โดยบริษัท ยี่สิบเจ็ด วิศวกรรม จำกัด และโครงการก่อสร้างหอพักนักเรียนแพทย์ และนักเรียนพยาบาลชาย ของวิทยาลัยกองทัพบก โดยบริษัทเบญจมาศจำกัด และได้ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ มีการจัดสวัสดิการที่พักอาศัยแคมป์คนงานก่อสร้าง ตามมาตรฐานที่กำหนด จากผลการตรวจติดตามพบว่าแคมป์คนงานก่อสร้าง และไซต์โครงการก่อสร้างดังกล่าว ปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน และควบคุมโรคได้ครบถ้วนค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากสรพห้าด้วยนะคะ